สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับจันนะคะ
อ้อค่ะ
เรามีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ ลูกค้าเป็นเจ้า NISSAN NAVARA NP 300นะคะ เครื่อง 2.5 VL 4WD คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ปี 2015 นะคะ ลูกค้ารถเข้าใหม่สวยๆเลยนะคะ สีขาวเดิมโรงงานเลยนะพี่อ้อ
จ้ะ
หล่อๆคันนี้นะคะ เครื่องดีนะคะ
อือฮึ
รถสวย
จ้ะ
ในส่วนของด้านหน้าตัวรถจะมีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเราให้พี่อ้อพาลูกค้าไปดูเลยค่ะ
ได้เลยค่ะในส่วนของด้านหน้ารถคันนี้นะคะลูกค้าเริ่มต้นกันที่หลอดไฟหน้านะคะเป็นหลอดไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานค่ะลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะลูกค้าถือว่าสวยงามค่ะลูกค้าฝากระโปรงหน้ากันชนหน้านะคะเดิมแท้โรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ฝากันชนหน้านะคะเป็นสีโครเมียมนะคะตัดกับสีขาวมุกได้อย่างสวยงามเลยค่ะลูกค้า
ใช่
เดี๋ยวในส่วนของห้องเครื่องนั้นนะคะสะอาดใหม่เอี่ยมแค่ไหนนะคะเดี๋ยวให้น้องจันพาไปชมกันเลยค่ะไปจ้า
พี่อ้อเปิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องคันนี้กันต่อเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.5 ลิตรนะคะ เป็นเครื่องของนิสสันนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆโรงงานเลยนะคะ คันนี้ไม่มีน้ำมันหยดน้ำมันย้อยเลยนะคะ คานหน้านะคะ คานหน้าเดิมโรงงานนะคะน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบ แก้มข้างเดิมโรงงานเลยนะคะ คันนี้นี่ลูกค้าดูสภาพได้เลยนะน็อตนี่ยังไม่มีการขยับยังไม่มีรอยเลยนะคะ กล่อง ABS นะคะมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสติ๊กเกอร์มอก.แผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบนะฝากระโปรงนะคะเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยนะคะแผ่นกันร้อนยังไม่มีรอยขีดข่วนเลยยังไม่ยุ่ยเลยนะคะลูกค้าฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนหนูรับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเพราะว่าเราคัดสภาพรถมาให้ลูกค้าแล้วเป็นรถเกรด A จริงๆนะคะรถสวยเห็นในคลิปสวยอย่างเงี้ยตัวจริงสวยกว่าอีกนะคะลูกค้าแนะนำให้มาดูเลยเครื่องยนต์ดีรถสภาพ 90% นะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่อ้อนะคะพาลูกค้าไปดูด้านข้างตัวรถกันนะคะว่ามีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของด้านข้างรถนะคะลูกค้าเริ่มต้นกันที่ล้อนะคะล้อแม็กขอบ18ค่ะอลอยเดิมโรงงานนะคะลูกค้าล้อแม็กเป็นสีทูโทนนะคะลูกค้าก็ถือว่าเพิ่มความเท่กับรถคันนี้ค่ะยางใหม่ดอกหนาๆใช้งานได้ระยะยาวเลยค่ะลูกค้าในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะติดมากับกระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยค่ะลูกค้ามือจับนะคะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีขาวด้านข้างรถนะคะสีด้านข้างรถนะคะถือว่าแจ๋วมากเลยค่ะเพราะไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะทางร้านเราเก็บให้เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าและคัดสรรรถมาอย่างดีเลยค่ะลูกค้าด้านล่างนะคะมีบันไดนะคะเหมาะสำหรับการขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะส่วนด้านบนหลังคานะคะมีโลบาร์ค่ะลูกค้าติดมากับตัวรถแล้วเรียบร้อยสะดวกกับการใช้งานแน่นอนค่ะลูกค้าในส่วนของด้านท้ายรถนะคะมีหลังคาแครี่บอยนะคะติดมากับตัวรถขับพร้อมใช้งานเลยน้องจันเดี๋ยวเราพาลูกค้ามาดูด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ
มากันเลยค่ะลูกค้า
จ้า
นี่เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูเลยนะคะ หมุนปุ๊บยกนี่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะแล้วนิสสันของเขานี่นะคะจะมีเฉพาะตัวเจ้านิสสันเท่านั้นนะคะ
อ่า
กระโปรงหลังตูดเป็ดใช่ไหมคะ
ใช่
นี่สวยงามเลยวางแขนวางของได้เลยนะคะ
วางแก้วน้ำสบายเลย
ใช่แล้วก็เขาจะมีกล้องมองหลังไว้ให้ด้วยนะพี่อ้อคันนี้สะดวกสบายมากๆถอยง่ายมองเห็นด้านหลังได้สะดวกชัดเจนเลยนะคะเปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะนี่
ใช่เลย
เก็บของกลับบ้านต่างจังหวัดปีใหม่
อือฮึ
หน้าฝนสงกรานต์กลัวฝนตกแล้วก็มีนี่แคลรี่บอยมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย
ใช่เลยค่ะ
ตอบโจทย์ทุกการใช้งานใช้งานสะดวกสบายด้วยนะคะคันนี้
จ้า
ครบจบเลยคันเดียว
แจ๋วเลย
เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปดูห้องโดยสารด้านในกันดูค่ะว่ากว้างแค่ไหน
ไปค่ะ ไปจ้ะ
ค่ะเริ่มกันที่ห้องผู้โดยสารด้านในกันต่อเลยนะคะเริ่มมาที่คอนโซลหน้าเลยนะคะลูกค้าคอนโซลหน้านะคะเป็นสีดำนะคะมี แอร์แบ็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งผู้โดยสารด้านข้างแล้วก็คนขับนะคะเครื่องเล่นของเขานะคะเป็นเครื่องเล่นจอ DVD นะคะลูกค้าคันนี้วิทยุ CD MP3 ได้ปกติเลยแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะปรับลดระดับอุณหภูมิได้เลยนะคะลูกค้าคันนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะขับขี่สะดวกสบายมากๆแล้วที่สำคัญของเขาเป็น 4 wheel ด้วยลูกค้าสามารถปรับโหมดได้เลยขับ2ขับ4ตรงนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องไปหาว่ามีเกียร์นะมันเป็นปุ่มแล้วนะคะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยโทรเข้าโทรออกได้ที่ตรงนี้เลยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 149,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองคันนี้เป็นรถปี 2015 นะคะลูกค้าย้ำนะคะปี 2015 เป็นตัว 2.5 VL 4WD 4 ประตูนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นตัวปรับไฟฟ้าแล้วเซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้วกระจกเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะคะเบาะก็จะเป็นเบาะสีดำเบาะหนังเช็ดล้างทำความสะอาดง่ายนะคะคันนี้เป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยเบาะ สะดวกสบายมากๆเลยกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบว่า keyless start นะคะนี่มีปุ่ม push start ให้ตรงนี้ลูกค้าก็เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ พี่อ้อคะด้านหลังเป็นยังไงบ้างกว้างหรือเปล่า
ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าถือว่ากว้างขวางสะดวกสบายแน่นอนค่ะ คนนั่งนะคะ ไม่ว่าจะตัวใหญ่ขายาวแค่ไหนนั่งสบายแน่นอนค่ะลูกค้า ตอนหลังนี้นะคะ เรามีแอร์ปรับเปิดปิดสำหรับลูกค้านั่งตอนที่ 2 ไม่ต้องไปแย่งกับโซนด้านหน้าเลยค่ะลูกค้า ก็ถือว่าแอร์เย็นแน่นอนค่ะลูกค้า สำหรับที่วางแก้วนะคะคันนี้นะคะ มีตรงนี้เลยค่ะลูกค้า ตรงกลางนะคะ ช่องระหว่างทางเดินนะคะ ลูกสามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ ลูกค้า หรือถ้าไม่วางแก้วน้ำก็อ่ะพับเก็บมา วางของได้ค่ะพรมนะคะ ด้านล่างนะคะ เป็นพรมเม็ดๆนะคะ สีดำนะคะ ก็ถือว่าติดมากับตัวรถแล้วก็ถือว่าสวยค่ะลูกค้าคันนี้ภายในสีดำเท่ด้านนอกเป็นสีขาวสวยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของราคาโปรโมชั่นที่ทางร้านให้กับลูกค้ากันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า NISSAN NAVARA นะคะ เครื่อง 2.5 VL เกียร์ออโต้ปี 2015 นะคะ เป็นแบบ 4WD ค่ะลูกค้า คันนี้อยู่ที่ราคาเพียง 599,000 บาทค่ะลูกค้า ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อกับเราสองคนได้เลยในคลิปนี้นะคะ ลูกค้า โปรโมชั่นที่ทางเราสองคนจะให้กับทางลูกค้ามีอะไรกันบ้างจ๊ะ
โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถ0 บาทนะคะ ลูกค้าเรามี warranty จากทางร้านให้นะคะ รับประกันเครื่องและเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลนะคะ แล้วก็ฟรี W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนานอีก 1 ปีเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าก่อนออกนะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยออกไปพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ
ใช่เลย ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวกนิสสันนะคะ อยากได้ 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ตอบโจทย์เลยนะ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะคะพี่อ้อ
ใช่เลย
ราคาไม่แรงเลย 500,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่รายได้ 20,000 ก็ซื้อคนเดียวจบเลยไม่ต้องค้ำนะคะ ไม่ต้องกู้ร่วมนะ ลูกค้ามีเครดิต
จ้า
นะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ลูกค้า
ค่ะ
ท่านใดที่สนใจก็ทิ้งเบอร์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ หรือว่าโทรเข้ามาติดต่อที่จันกับพี่อ้อได้เลยนะคะ
อือฮึ
เรายินดีให้คำแนะนำนะคะ
จ้ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้จันกับพี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้ามีรถดีๆคันไหนมานำเสนอ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ